Hi everyone สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับรายการ One Day Trip ริมแม่น้ำเจ้าพระยา กับดิฉัน นางสาวปุณยนุช ชลพันธ์หรือ jjjubjibs นักศึกษาจากคณะบริหารธุรกิจ สาขาภาษาอังกฤษธุรกิจ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์บพิตรพิมุขจักรวรรดิวันนี้เราจะพาทุกคนไปท่องเที่ยวอีกหนึ่งรูปแบบที่หลีกหนีความจำเจ และสร้างความแปลกใหม่ให้การท่องเที่ยว นั่นก็คือ การท่องเที่ยวทางเรือ เพราะมีสถานที่ท่องเที่ยวริมน้ำมากมายที่น่าสนใจในกรุงเทพ ไม่ว่าจะเป็นวัด แหล่งช้อปปิ้ง สถานที่พักผ่อนหย่อนใจ หรือชุมชนเป็นต้น สามารถเดินทางได้สะดวกโดยใช้เรือด่วนเจ้าพระยาเป็นหลัก ซึ่งสถานที่ที่เราจะพาทุกคนไปเที่ยวนั้น เป็นชุมชนที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ได้แก่ชุมชนย่านกุฎีจีน ซึ่งมีประวัติและอะไรที่น่าสนใจนั้น ตามไปดูกันเลย วันนี้เราจะใช้บริการเรือด่วนเจ้าพระยาธงส้ม ค่าโดยสารอยู่ที่ สิบห้า บาทค่ะ เรือมาแล้วค่ะทุกคน Now, I'm at Saphan Phut Pier. I'm going to take a ferry to Wat Kalayanamit Pier. Then I walk to Kudijeen Community.
ถึงแล้วค่ะ ทุกคนรู้ไหมคะว่าชุมชนสามศาสนาสี่ความเชื่อที่อาศัยอยู่ร่วมกันในชุมชนแห่งนี้คืออะไร ถ้าทุกคนไม่รู้ เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยค่ะ
Kudijeen Community or Kudijeen is an old community on the banks of the Chao Phraya River. The word Kudi or Kudi comes from the word Kuti in Pali, which means the dwelling place of the priest at the same meaning as the ceremony house in Muslim. The reason why this community is called Kudijeen, สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ assumed that the word Kudi should mean the large shrine located along the Kudijeen Canal built by the Chinese people who lived in original place since Ayutthaya period, so it is called Kudijeen. ภายในชุมชนแห่งนี้มีวัด ศาลเจ้า โบสถ์คริสต์ และมัสยิดอยู่ในที่เดียวกัน จึงเรียกว่าเป็นชื่อชุมชนสามศาสนาสี่ความเชื่อ อันประกอบด้วย พุทธเถรวาท พุทธมหายาน คริสต์ และมุสลิม ชุมชนที่อาศัยอยู่ในย่านนี้เป็นที่รู้จักดีคือ ชุมชนของชาวไทยเชื้อสายโปรตุเกสที่อพยพมาจากกรุงศรีอยุธยา นอกจากชาวโปรตุเกสแล้ว ยังมีชาวไทย ชาวจีน ชาวมุสลิม และชาวมอญ ซึ่งมีเชื้อชาติและศาสนาที่แตกต่างกันอยู่ในชุมชนนี้อีกด้วยค่ะ ทุกคนรู้อีกไหมคะว่า ที่นี่ยังเป็นต้นกำเนิดของสรรพวิชาการสมัยใหม่แบบอย่างตะวันตกในหลายเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นการผ่าตัดด้วยวิธีการแพทย์สมัยใหม่ การพิมพ์หนังสือคำสอนคริสตังด้วยภาษาวัด การเปิดร้านถ่ายรูปร้านแรกในเมืองไทย การทำพจนานุกรมฝรั่งเศสอังกฤษไทย ที่นักเรียนนักศึกษาใช้มาจนถึงปัจจุบัน รวมถึงยังเป็นสถานที่ตั้งห้างสรรพสินค้าแห่งแรกของสยาม นั่นคือห้างฮันแตของนายโรเบิร์ตฮันเตอร์นั่นเองค่ะ นี่คือเส้นทางการท่องเที่ยวในชุมชนกุฎีจีนค่ะ
สถานที่ที่จิ๊บจะพาทุกคนไปในวันนี้นะคะ ก็คือวัดกัลยาณิมิตรวรมหาวิหาร เดี๋ยวเราเข้าไปชมบรรยากาศด้านในกันดีกว่าค่ะ
วัดกัลยาณิมิตรวรมหาวิหาร สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่สาม โดยเจ้าพระยานิกรบดินทร์มหินทรามหากัลยาณิมิตร ได้อุทิศบ้านและที่ดินบริเวณใกล้เคียง สร้างเป็นวัดขึ้นเมื่อพ.ศ. สองพันสามร้อยหกสิบแปด พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สาม พระราชทานนามว่าวัดกัลยาณิมิตร และทรงสร้างพระวิหารหลวงและพระประธาน เพื่อประดิษฐานภายในพระวิหาร โดยพระราชทานนามว่า พระพุทธไตรรัตนนายก หรือหลวงพ่อโต หลวงพ่อโต has been highly respected by Chinese people and called as Sam Por Hut Kong or Sam Por Kong. The seated Buddha image is in the attitude of subduing Mara. It's made of stucco with width ten point three meters and height fourteen point three meters. In front of the Royal Vihan is a bell tower, which possesses the biggest bronze bell in Thailand. Next is the ordination hall, which is smaller than the Royal Vihan, enshrines the principal Buddha image in the attitude of Palelai. This is the only temple in Thailand which you can see principal in this attitude.
Other buildings in the temple courtyard shows the influence of Thai Chinese style. A time was trade with China was at its peak during the reign of King Rama the Third.
Now in front of the บ้านกุฎีจีน Museum.
พิพิธภัณฑ์แห่งนี้เป็นแหล่งเรียนรู้วัฒนธรรมท้องถิ่น ได้แก่ประเพณี ภาษา ศาสนา รวมถึงวัฒนธรรมอาหารของชาวโปรตุเกสในสยามด้วยค่ะ In the compound of Ban Kudijeen Museum, it also had a small coffee shop, a souvenir shop and garden. The museum displays historic photographs and artifacts presenting the information of Siam Portuguese origin since Ayutthaya period until the present time. It also displays of furniture, other household items, and other local cultural heritage of Portuguese such as foods, snacks, vegetables, and fruits. We can learn about Portuguese words which are used in Thai daily life, including several traditional ceremony and events within the community. When you come to Kudijeen community, the thing you don't miss is ขนมฝรั่งกุฎีจีน ขนมฝรั่งกุฎีจีน or foreigner cakes is the famous Portuguese cake made by the Kudijeen community, which shows distinguished local wisdom. ขนมฝรั่ง cake has become a reminder of long-standing relationship between the Thais and Portuguese. It makes the cultural assimilation that occurred among foreign settlers in the area. While the cake was baked in a Portuguese style with three main materials: flour, duck eggs, and sugar. The topping with raisin, slice of pumpkin in syrup, dried persimmon, and white sugar. This came from the Chinese, who considered it an auspicious fruit.
คุณป้าท่านหนึ่งกำลังทำขนมอยู่พอดี คุณป้าบอกว่านอกจากขนมฝรั่งกุฎีจีนแล้ว ที่นี่ยังมีขนมของคนไทยเชื้อสายโปรตุเกสที่นิยมทำกันอีก ทำเฉพาะหน้าเทศกาลสำคัญในชุมชนเท่านั้นนะคะ ได้แก่ ขนมหน้านวล ขนมไทยโบราณที่หาทานได้ยาก ขนมก๋วยตั๊ดหรือพายสับปะรด ขนมต้นตำรับโปรตุเกสอีกอย่างหนึ่งที่หาทานได้ในเฉพาะกุฎีจีน และขนมกุศรังหรือขนมตุดฝรั่ง ที่มีลักษณะคล้ายโบคริสต์มาส เป็นขนมที่นิยมทำในช่วงเทศกาลคริสต์มาส เพื่อนำแจกจ่ายคนในครอบครัวหรือเครือญาตินั่นเองค่ะ Another interesting place and don't miss to visit because it's the unique of this community, that is Santa Cruz Church. Santa Cruz Church or Kudijin Temple was built in seventeen sixty-nine during the reign of King Taksin the Great. After the second fall of Ayutthaya, the king created the plot of land the Portuguese missionary and merchants in the area of Kudijin community. As a reason, the Portuguese living in this area were called Farang Kudijin. The first Roman Catholic Church, completed in seven seventy, was a wooden building as a religious center for Portuguese immigrants and is believed to be one of Bangkok's oldest Christian churches. ซานตาครูซแห่งนี้ตั้งชื่อตามความหมายว่ากางเขนศักดิ์สิทธิ์ โบสถ์หลังที่สองถูกสร้างแทนที่โบสถ์ไม้ในปีพศสองพันสามร้อยเจ็ดสิบแปด และโบสถ์หลังปัจจุบันสร้างขึ้นเมื่อสมัยรัชกาลที่หก รูปแบบการก่อสร้างโบสถ์เป็นลักษณะสถาปัตยกรรมแบบเรอเนซองส์ผสมผสานกับศิลปะแบบนีโอคลาสสิก โดยมียอดโดมของโบสถ์ที่สร้างคล้ายคลึงกับมหาวิหารฟลอเรนซ์แคว้นทัสคานี ซึ่งยอดโดมสีชมพูที่มีลักษณะโดดเด่นนี้ ถือได้ว่าเป็นจุดแลนด์มาร์คที่สำคัญของริมแม่น้ำเจ้าพระยาเลยทีเดียวค่ะ อีกหนึ่งสถานที่ที่สำคัญทำให้เรารู้จักชื่อที่มาของชุมชนนั้นก็คือศาลเจ้าเกียนอันเกงค่ะ ศาลเจ้าเกียนอันเกงหรือศาลเจ้าแม่กวนอิม เป็นศาลเจ้าเก่าแก่หลังเล็กที่เงียบสงบของชุมชนกุฎีจีน ตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา เป็นศาลเจ้าที่เก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งในฝั่งธนบุรี มีอายุมากกว่าร้อยปี กล่าวกันว่า ชาวจีนฮกเกี้ยนที่ตามเสด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเป็นผู้สร้างขึ้น เดิมศาลเจ้าแห่งนี้มีสองศาล แต่ศาลเจ้าได้ทรุดโทรมลงไปมาก ในสมัยรัชกาลที่สาม ชาวจีนฮกเกี้ยนกลุ่มหนึ่งรื้อศาลทั้งสองแล้วสร้างขึ้นใหม่เพียงศาลเดียว ซึ่งคือศาลปัจจุบันนั่นเอง The shrine is decorated with detailed wood carving and very colorful Chinese paintings on its walls. Inside it enshrines a small statue of Guan Im, the goddess of mercy. The seated image of the deity is carved from wood and clothed with gold. Even the Guan Im Shrine is a small shrine, but it's very beautiful. The shrine was awarded the best architectural preserved by Association of Smith Architects in two thousand eight. This is also the starting point and call this community as Kudijeen.
The last place for our trip in Bang Luang Mosque.
เนื่องจากเราเป็นชาวพุทธ จึงไม่สามารถเข้าไปถ่ายด้านในได้ จึงขออนุญาตนำภาพจากรายการอื่นมาให้ทุกคนชมนะคะ เพื่อนๆรู้สึกสงสัยไหมคะว่าทำไมมัสยิดแห่งนี้ ภายนอกจึงมีลักษณะคล้ายกับวัดไทย jjjubjibs มีข้อมูลมาบอกค่ะ บางหลวง Mosque or กุฏิโตยี่ or กุฏิขาว is a Thai style mosque. It was built during the reign of King Buddha Yodfa Chulaloke the Great by a Muslim merchant named To'i. The mosque itself stands out from other mosques with its brick and concrete, then painted it white color in traditional Thai style. สุดท้ายแล้ว ชุมชนย่านกุฎีจีนที่เป็นชุมชนเก่าแก่ มีวัฒนธรรมของชนชาติอื่นมาผสมผสานกับวัฒนธรรมไทยได้อย่างลงตัว มีความเป็นเอกลักษณ์ที่ชุมชนอื่นไม่สามารถเลียนแบบได้ ไม่ว่าจะเป็นโบสถ์ซันตาครูซ โบสถ์ศาสนาคริสต์ที่เป็นศูนย์กลางของชุมชน ขนมกุฎีจีนที่มีการผสมผสานวัฒนธรรมของชาวจีนกับชาวโปรตุเกสเข้าด้วยกัน เทศกาลที่เน้นไปทางศาสนาคริสต์ ซึ่งยังมีอีกหลากหลายชุมชนที่มีวัฒนธรรมต่างชาติเข้ามาผสมผสานกับวัฒนธรรม และการใช้ชีวิตในชุมชนนั้น รอให้ผู้คนเข้ามาสัมผัส ศึกษา อนุรักษ์ และเข้าใจวัฒนธรรมที่แตกต่าง เพื่ออาศัยอยู่ร่วมกันได้อย่างสันติสุขตราบนานเท่านานค่ะ
ขอขอบคุณสถานที่ทุกสถานที่ในวันนี้ และอาจารย์มยุรีสวัสดิ์เมือง อาจารย์ประจำสาขาวิชาภาษาอังกฤษธุรกิจ หวังว่าทุกคนจะได้รับความรู้ไม่มากก็น้อยในการทำ Project ครั้งนี้ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ Thank you for watching สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย.